คุณพ่อของแชมป์ชนาธิปขอให้พ่อปลอดภัย พ่อของแชมป์อาการสาหัส แชมป์ชนาธิปกำลังใจแน่น หลังพ่อประสบอุบัติเหตุสมองมีเลือดซึม นอนรอการผ่าตัด เพื่อนดาราแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้แชมป์ชนาธิปหลังคุณพ่อประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ สมองกระทบกระเทือนมีเลือดซึมกำลังรอการผ่าตัด ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องและแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มแชมป์ชนาธิปโพทองคำกันล้นหลามเลยทีเดียว หลังจากที่คุณพ่อยาวัย 72 ปี พ่อของเจ้าตัวประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา จนได้รับบาดเจ็บหลายที่ และต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลโดยด่วนโดยล่าสุดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 แชมป์ชนาธิปก็ได้โพสต์ภาพคุณพ่อในวันเกิดเหตุ
คุณพ่อของแชมป์ชนาธิป ขอให้พ่อปลอดภัย พ่อของแชมป์อาการสาหัส
และรถยนต์สภาพพังยับเยินลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
แชมป์ชนาธิปกำลังใจแน่น
พร้อมกับระบุข้อความขอบคุณกำลังใจ
หลังพ่อประสบอุบัติเหตุสมองมีเลือดซึม
และเล่าอาการของคุณพ่อให้ได้ทราบว่า
นอนรอการผ่าตัดเพื่อนดาราแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้แชมป์ชนาธิปหลังคุณพ่อประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์สมองกระทบกระเทือนมีเลือดซึมกำลังรอการผ่าตัด
ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาถึงคุณพ่อนะครับ เนื่องจากมีคนถามมาเยอะว่าคุณพ่อเป็นอะไร ผมขอตอบในโพสต์นี้ทีเดียวเลยนะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องและแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มแชมป์ชนาธิปโพทองคำกันล้นหลามเลยทีเดียวหลังจากที่คุณพ่อยาวัย 72 ปี
คุณพ่อยาอายุ 72 ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์มีการชนกับรถอีกคันหนึ่ง ทำให้ได้รับบาดเจ็บคือสะโพกด้านซ้ายหลุดออกจากเบ้าสะโพกด้านขวาหัก
พ่อของเจ้าตัวประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขาขวาหักสมองกระทบกระเทือนและมีเลือดซึมออกมาเล็กน้อย
จนได้รับบาดเจ็บหลายที่และต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลโดยด่วน
ตอนนี้อยู่ในการดูแลของหมอและกำลังรอการผ่าตัดอยู่ครับ
โดยล่าสุดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563แชมป์ชนาธิปก็ได้โพสต์ภาพคุณพ่อในวันเกิดเหตุ
รถคันสีเขียวในรูปคือรถของคุณพ่อของผมเองครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกครั้งนะครับ แฮชแท็ก
และรถยนต์สภาพพังยับเยินลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
พ่อฉันสู้ๆในภาพคือภาพวันแรกที่คุณพ่อมาถึง
พร้อมกับระบุข้อความขอบคุณกำลังใจและเล่าอาการของคุณพ่อให้ได้ทราบว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาถึงคุณพ่อนะครับ
เลยต้องนอนดูอาการอย่างใกล้ชิดในห้องผู้ป่วยรวม เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่หนุ่มแชมป์นั้นต้องเข้มแข็ง
เนื่องจากมีคนถามมาเยอะว่าคุณพ่อเป็นอะไร
และต้องการกำลังใจอย่างมากเลยทีเดียวทั้งนี้
ผมขอตอบในโพสต์นี้ทีเดียวเลยนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทางเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวหนุ่มแชมป์และขอให้คุณพ่อยา
คุณพ่อยาอายุ
อาการดีขึ้นในเร็ววันด้วยนะคะ
72 ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์มีการชนกับรถอีกคันหนึ่ง
ทำให้ได้รับบาดเจ็บคือสะโพกด้านซ้ายหลุดออกจากเบ้าสะโพกด้านขวาหักขาขวาหักสมองกระทบกระเทือนและมีเลือดซึมออกมาเล็กน้อยตอนนี้อยู่ในการดูแลของหมอและกำลังรอการผ่าตัดอยู่ครับรถคันสีเขียวในรูปคือรถของคุณพ่อของผมเองครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกครั้งนะครับแฮชแท็กพ่อฉันสู้ๆในภาพคือภาพวันแรกที่คุณพ่อมาถึงเลยต้องนอนดูอาการอย่างใกล้ชิดในห้องผู้ป่วยรวม เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่หนุ่มแชมป์นั้นต้องเข้มแข็งและต้องการกำลังใจอย่างมากเลยทีเดียวทั้งนี้ทางเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวหนุ่มแชมป์และขอให้คุณพ่อยาอาการดีขึ้นในเร็ววันด้วยนะคะ